สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ยายร้อย จะพามาจกยางขายนะคะ น้องพี่น้อง ยาง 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 จกยางขายพี่น้อง มื้อนี้หารายได้ด้วยการจกยางขาย นี่ เราก็จะจกไปเรื่อยๆ นะคะ ลางอันก็จกยาก ลางอันก็จกง่ายพี่น้อง จกยางนี่ย้านอย่างเดียวค่ะ ย้านน้ำกรดกระเด็นใส่ตาพี่น้องเอ้ย บริเวณสวนยางของยายร้อย ยายร้อยก็จะล้วงไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ ยาง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ยายร้อยจะไม่เอาเยอะนะคะ เพราะว่ามันหนัก นี่ก็หนักแหละพี่น้องเอ้ย ไปขึ้นตาชั่งเขาหน่อยนะ บ่เห็นว่า เนาะ นั่นอีก คือมาหนักคักแท้ นี่ เดี๋ยวมาจกต้นนี้อีก พี่น้องเห็นบ่คะ ต้นยาง ยางพารา ไปตั้งไว้น้ำก็ไหลออกเบิดกระเบาคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย เอาตกซ้ำ เดี๋ยวไปอีก เดี๋ยวไปอีก ยังมีอีกหลายต้น ยังเป็นร้อย 200 ต้น น้องจ้า เวียนหัวก็อดเอาเด้อ คนไทยกับวินคือกัน แต่มื้อนี้ก็เป็นมื้อจกยางเนาะค่ะเนาะ เสียงรถก็สิแซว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 เนาะ คึกครื้นประมาณนั้น แล้วเราก็จะมาเทไว้ตรงนี้ ให้หัวหน้าเอากระสอบมาเรียงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปจกใหม่อีก จกใหม่แล้วพี่น้องแล้ว จกใหม่ จกใหม่ ยังเยอะ ยังเยอะ พี่น้องยังเยอะ มาจกซอยแหน่เด้อ มาจกซอยแหน่ อ้าว หลง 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 นี่พี่น้อง ลืมต้นนี้ ต้นอยู่ในเถียงเลย ป๊าด ปุกใหญ่ขนาดพี่น้อง ตัวนี้ ปุกใหญ่มาก โอ้ พี่น้อง ก้อนบักใหญ่หนึ่ง หนักมากๆ เหม็นเหม็นพี่น้อง เหม็นแท้ขี้ยาง ยายพวงบ่ชอบเลย แต่ข่อยชอบเงิน ข่อยบ่ชอบยาง แต่ข่อยชอบเงิน ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ให้เบิ่งส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ